โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสามแปดอ้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต 1 โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสามแปดอ้อม ตั้งอยู่หมู่ 7 ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีบุคลากรด้วยกันทั้งสิ้น 10 คน มีนักเรียนทั้งหมด 99 คน ปัจจุบันมีนางจิราพร ธนบุญ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ได้เวลาทำ5 สอกันแล้ว สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย
โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสามแปดอ้อม มีประตูทางเข้าออกสะอาดเรียบร้อย มีรั้วและขอบเขตของโรงเรียน มีแผนผังแสดงบริเวณโรงเรียนที่ชัดเจน มีป้ายบอกทิศทาง เครื่องหมายจราจร และพื้นผิวถนนที่สะอาดเรียบร้อย มีเสาธงอยู่ในสภาพที่แข็งแรง สะอาดเรียบร้อย เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน โรงจอดรถมีป้ายแสดงแบ่งเขตพื้นที่จอดรถที่เหมาะสมและชัดเจน สนามกีฬา มีป้ายชื่อและผู้รับผิดชอบ มีระเบียบและข้อตกลงในการใช้สนาม อุปกรณ์และพื้นที่สนามมีความสะอาดเรียบร้อยและปลอดภัย สวนหย่อมสนามหญ้า และบริเวณที่พักผ่อน มีป้ายผู้รับผิดชอบ สะอาด สวยงาม และมีป้ายชื่อพันธุ์ไม้ยืนต้นเป็นระเบียบเรียบร้อย โรงอาหาร มีความสะอาดเรียบร้อย โดยจะปฏิบัติตามหลักสุขอนามัย และมีการกำจัดขยะและสิ่งปฏิกูลอย่างถูกวิธีตามหลักสุขาภิบาลของกรมอนามัย ห้องน้ำ มีป้ายบอกทาง บ่งชี้ห้องน้ำหญิงและชายอย่างชัดเจน มีความปลอดภัย สะอาด อุปกรณ์อยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ห้องผู้บริหาร ห้องสำนักงาน มีป้ายชื่อห้อง สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดเอกสารอุปกรณ์เครื่องใช้ และการจัดบรรยากาศเหมาะสม เอื้อต่อการปฏิบัติงาน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ มีป้ายชื่อห้อง ชื่อผู้รับผิดชอบ และมีข้อปฏิบัติ ตารางการใช้ห้องที่ชัดเจน มีการจัดภายในห้องที่เป็นระเบียบ มีโต๊ะเก้าอี้นั่งพร้อมใช้งาน มีการจัดระบบไฟฟ้าให้พร้อมใช้งาน อยู่ในสภาพเรียบร้อย พร้อมทั้งมีวิธีการใช้งาน และระบุวิธีการประหยัดพลังงาน บริเวณระเบียงทางเดินมีความสะอาด มีการจัดที่วางรองเท้านักเรียนอย่างเพียงพอ และเป็นระเบียบเรียบร้อย โรงเรียนได้มีการคัดแยกขยะ โดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ และนำขยะที่สามารถรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ได้ บริเวณสนามเด็กเล่น มีอุปกรณ์เครื่องเล่นที่แข็งแรงปลอดภัย เหมาะสม สะอาด เรียบร้อย สีสันสวยงาม โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสามแปดอ้อม มีโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการปลูกนาข้าว ปลูกต้นไม้ยืนต้น ปลูกไม้ผล และปลูกผักสวนครัว โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสามแปดอ้อม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนของเรา ขอบคุณค่ะ